เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ คนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนยังไม่กลับอีกเหรอ เย็นขนาดนี้แหละ เดี๋ยวโทรตามดีกว่า
แต่เมื่อนี้ จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ผู้ใดโทรมาอีก โอ้โหเมียโทรมา
แหมเมียโทรมารีบรับเลยนะ กลัวเมียนี่หว่า
คนแบบโคนันน่ะเมียอยู่ใต้ตีนโว้ย
ส่วนมึงเป็นรองเท้าเมียใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีทางมึงดูนี่นะเพื่อนเดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าใครใหญ่ที่สุด ฮัลโหล
เออ อยู่ไหน จะกี่โมงกี่ยามแล้วคุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อยู่กับเพื่อนจะโทรตามทำไมวะเดี๋ยวก็ตบให้เลยนะเนี่ยแค่นี้นะไม่ต้องโทรมาอีก
เอ้า ไอ้นี่รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่อ่าน แหม ตอนขอตังค์ไปเที่ยวกับเพื่อนนี่อ่านไวเหมือน 5G เลยนะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นั่นไง เต้นหัวโด่อยู่นั่นเลย เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ย บักนั่นเมียมึงมาว่ะ
ก็มาดิเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าคนแบบกูอ่ะไม่เคยกลัวเมียโว้ย
โอ้โห ผัวใครวะหล่อเชียว อ๋อ ผัวฉันเอง แต่กลับบ้านไม่เป็นเนอะ
ขอโทษครับเมียจ๋า
โว้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเงียบๆดิเดี๋ยวเมียกูก็โมโหหรอกก็แค่กินนิดหน่อยเองเมียจ๋า
นิดหน่อยบ้านคุณสิ โทรหาก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่อ่าน คุณคิดว่าผับคือวัดใช่ไหม ถึงมากราบมันทุกวันเนี่ย
โหก็มันผ่อนคลายนี่ที่รัก
ผ่อนคลาย เหล้าขวดละพันนี่นะผ่อนคลาย บ้านยังผ่อนอยู่เลย เธอยังอยากจะผ่อนเหล้าอีกเหรอ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขำดิเดี๋ยวเมียกูโกรธ
ไม่ต้องห้าม ขำไปเลย ขำให้เต็มที่ เพราะคืนนี้พวกแกก็คงได้นอนหน้าห้องเหมือนกันแน่ๆ
โอ้โหตัวเองเขาก็กลับบ้านทุกวันนะ
กลับบ้านทุกวันไปอีกวันกลับบ้านทีเช้าวันพรุ่ง
ก็ที่รักบอกว่าห้ามกลับดึกดิเขาก็เลยรอให้มันเช้าก่อนเขาค่อยกลับไง อุ๊ยอย่าโกรธสิเดี๋ยวเลี้ยงข้าวพรุ่งนี้
เลี้ยงข้าวไม่ต้อง
ที่รักอย่าโกรธเลยนะจะสัญญาว่าจะลดแล้วก็จะเลิก
เลิกเหล้าหรือเลิกเมียเลือกมา
เลิกเหล้าเลิกเหล้าถ้าเกิดว่าเลิกกับเมียเนี่ยเขาคงตายแน่นอน